และที่มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะคะได้มีการมอบเงินสดหนึ่งล้านบาทเพื่อให้ความช่วยเหลือกับนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ขณะที่ญาติของทั้งสองนั้นก็คาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะให้ความช่วยเหลือทั้งสองได้ค่ะ นายสามารถมังสังประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินพร้อมด้วยนายตุลสิริกุลพิพัฒน์กรรมการมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินและนายสนธิลิ้มทองกุลที่ปรึกษามูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินร่วมกันมอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการให้ความช่วยเหลือนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์คนละ ห้าแสน บาทผ่านทางนายปรีชาสมความคิดน้องชายนายวีระและนางสาววริษาทองเงินหลานสาวของนางสาวราตรีขณะที่นายปรีชาเปิดเผยว่าที่ผ่านมาได้เดินทางไปเยี่ยมนายวีระทุกวันศุกร์ซึ่งสุขภาพนายวีระขณะนี้ถือว่าเป็นปกติมีปัญหาเฉพาะเรื่องปวดฟันเท่านั้นที่ยังไม่ได้รับการรักษาส่วนเรื่องของความช่วยเหลือรัฐบาลชุดที่ผ่านมานายวีระได้มีการบ่นน้อยใจเพราะที่ผ่านมาได้ทำงานเพื่อประเทศชาติมาโดยตลอดแต่กลับไม่ได้รับความช่วยเหลือแต่อย่างใด ทั้งๆที่การช่วยเหลือโดยตรงควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดก็ตาม
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณทางพี่น้องประชาชนนะฮะที่
ส่วนความหวังในการขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลชุดใหม่นั้นคงต้องรอความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนแต่ก็คาดหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือบุคคลทั้งสองออกมาได้เนื่องจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีการพูดถึงการฟื้นฟูความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศและตอนนี้ท่าทีของกัมพูชาเริ่มดีขึ้นแล้ว
มีภาวะ ก็คุณวีระเขาพูดในภาพรวมนะฮะว่าจริงๆอ่ะเหตุการณ์แบบเนี้ย มันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลโดยตรงนะครับไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนนะฮะก็ก็ที่แกพูดก็คือแกก็บ่น แบบน้อยใจหน่อยนึงอ่ะที่ว่าทำงานเพื่อประเทศชาติแต่แกก็ไม่ได้รับ ผลอย่างแบบนี้นะแล้วก็ทางรัฐบาล ชุดที่แล้วก็ไม่ได้ช่วย อะไรจนล่วงเลยมาตั้งนี้ตั้งหกเดือนกว่าแล้วครับ ก็อย่างเมื่ออาทิตย์ก่อน ทางอะไรทาง ทางคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้พูดเองว่าเรื่องที่ว่าจะฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะฮะ ก็และและท่าทีทางนู้นเขาก็ตอบรับมาด้วยดีนะฮะเราทางทางญาติทั้งสองฝ่ายเราก็หวังครับคาดหวังว่า มันจะเป็นในแนวทางบวกนะครับ
นายปรีชายังได้ฝากขอบคุณประชาชนที่ร่วมบริจาคเงินเข้ามาช่วยเหลือบุคคลทั้งสองและเข้าใจการทำงานว่าทำเพื่อประเทศชาติค่ะ